เอาล่ะค่ะพี่น้องวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่โรงแรมมารวยการ์เด้นเพราะรอบที่แล้วMadamPamไปที่รามาการ์เด้นซึ่งวันนี้อีปุ้ยก็ไปรามาการ์เด้นค่ะ <laughs> ก็เลยมาสายนะคะอ้าวสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาแต่งหน้ารับปริญญา คนนั้น ออกไม่จ่าย <laughs> อันนั้นลูกศิษย์เราตอนมาเรียน อันนี้ค่ะ เราจะมาแต่งคนนี้ค่ะ ชื่อว่าน้องอ้อมใช่ไหมคะ
ค่ะ <laughs>
ค่ะนะคะ น้องอ้อมจะเป็นเด็กเรียนที่ค่อนข้างตั้งใจเรียนมากเห็นหน้าตาอย่างนี้เนี่ย คุณคะไม่ใช่ปริญญาตรีนะคะ นี่คือปริญญาโทแล้วใช่ไหมคะลูกค่ะเออเรียนจบปุ๊บมีผัวเลยไหมคะ
เอ๊ะยังค่ะ
ยังค่ะยังนะคะ ทุกคนเป็นพยานให้ฟังนะคะ วันนี้ดูหน้าตาแบบน้องแบบเอ้ยดูเด็กดูใสมากนะคะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยเราจะปลุกความเป็นรีในตัวน้อง <laughs> ดีไหมคะ เราก็จะเปลี่ยนลุคน้องนิดนึงฮะ
มีคำถาม
มีคำถามว่า
อยากทราบว่าเรียนจบด้วยเกรดอะไรเหรอครับ
สามจุดแปดห้าค่ะ
สามจุดแปดห้า นะคะ อันนี้คืออนาคตที่ดีของชาติค่ะ สองจุดศูนย์เก้า MadamPamเองค่ะ <laughs> นะคะ อย่าเอาไปเทียบกันนะคะปุ้ยตอบที่เท่าไหร่คะ
สองจุดเจ็ดอยู่นะ
สองจุดเจ็ด อยู่ ไอ้ก็ชนะกูแต่ไม่ชนะเรื่องเดียวคือเรื่องผัว <laughs> อ่ะเราเริ่มแต่งหน้าให้น้องเลยแล้วกันแล้วกันคิ้วให้น้องเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะปุ้ยวันนี้เราจะทำผมให้น้องเป็นอย่างไรคะ
น้องชื่ออะไรน้องยังไม่ได้แนะนำตัวเลย
อ่ะบอกชื่ออ้อมไปสองรอบแล้วค่ะ
อ้าวเหรอ
ค่ะ นะคะอ่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดหน้าแห้งเราก็ทาครีมบำรุงแต่ถ้าหน้าไม่แห้งหน้าค่อนข้างมันก็ไม่ต้องทาครีมบำรุงนะคะ เอาละค่ะสำหรับน้องเนี่ยถามว่าตาสองชั้นนะคะจะเป็นสองชั้นหลบในเราจะติดสติกเกอร์ให้นิดหนึ่งนะคะมูลค่าเนี่ยประมาณยี่สิบบาท <laughs> ถัวเฉลี่ยมาแล้วนะคะเราติดให้น้องเขานิดหนึ่งหลับตานะคะลูก อ่าเราต้องเปิดตาให้น้องกว้างยิ่งขึ้นอ่ะลืมตาค่ะ อ่าคราวนี้ก็จะเป็นสองชั้นหน้าน้องก็จะดูเป็นฝรั่งมากยิ่งขึ้นน้องบอกกูยังไม่เห็นกระจกเลยค่ะนะคะเราก็ติดค่ะเราขายของนะคะหนึ่งแพ็คสามร้อยบาทค่ะติดให้น้องเขานิดนึงค่ะ ให้สูงกว่าชั้นพับตาเล็กน้อยนะคะอ่าลืมตาค่ะอ่าเป็นไงตาแป๋วนะคะสวยเลยนะคะเบลเบลค่ะอยากดูกระจกไหมคะ ไม่เห็นเยี่ยอะไรเลยค่ะ <laughs> จบข่าวนะคะ <laughs> เอาละค่ะตอนนี้เนี่ยเราก็ลงรองพื้นให้น้องเขานิดนึงนะคะไม่นิดหรอกเกือบหมดตลับ นะคะ เราต้องเต็มที่ให้น้องเขานิดนึง เพราะว่าน้องเป็นคนที่ค่อนข้างเหงื่อเยอะ เราใช้คอนซีลเลอร์ประเภทชนิดครีมนะคะ กดๆไปให้ทั่วหน้านะคะ ถามว่าถ้าเกิดว่าใช้รองพื้นเยอะ MadamPam เนี่ยเก็บตังค์เพิ่มไหมคะ ไม่เก็บค่ะ หน้าเล็กกว่านี้กูก็ไม่ลดค่ะ <laughs> ไม่ลดไม่เก็บเพิ่มค่ะ ราคานี้ตามมาตรฐานนะคะ ถ้าเกิดว่าใครกลัวไม่คุ้มก็ไปแดกข้าวเยอะๆนะคะ ให้หน้าอิ่มๆเอิบๆ เราจะได้แบบว่าเออคุ้มในการแต่งหน้านะคะ อ่าเนี่ยตอนนี้นะคะเราลงรองพื้นไปแล้วนะคะอ่ะเราลงทั้งหมดสองสีนะคะ เราลงสีประมาณแบบสีผิวก่อนแล้วค่อยลงเป็นสีเข้มนะคะ เพราะว่าอะไรหน้าเราเนี่ยจะได้ดูแบบว่าเออมีมิติมากขึ้นนะคะ
แอร์ด่า หรือมันตัด
มันตัดเฉยๆ เดี๋ยวมันก็มามั้ง เอาละค่ะ และสำหรับใครที่เหงื่อเยอะนะคะ เราก็ใช้แป้งฝุ่นนะคะ วันนี้เราเลือกใช้ลอร่านะคะ ระบบ translucent นะคะลอร่า translucent เป็นแป้งโปร่งแสงนะคะ เราต้องออก accent ให้ถูกนะคะเพราะ
แผ่นสะดุดเหรอ
สะดุดค่ะ <laughs> ไม่ คือเรื่องของเรื่องเราแต่งหน้าแบบว่า เฮ้ย นักเรียน สามจุดแปด ไง เราต้องดูให้มีความรู้ไง ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวน้องเขาบอกว่า พี่คะ พี่เป็นช่างอะไรอะคะ พี่ดูไม่มีความรู้เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ย กูเอา accent มาเข้าสู้นะคะ อ่านว่าอะไรนะคะลูก translucent ใช่ไหมคะ โอเคนะคะ หนูเข้าใจใช่ไหมลูก ถ้าไม่เข้าใจคือโง่นะคะ <laughs> อ่ะเรากรอบแป้งไปนะคะ เพราะว่าอะไรคะ ถ้าใครผิวมันเนี่ยบอกไว้เลยว่าเราจะต้องใช้แป้งฝุ่นเพื่อที่ว่าทำให้รองพื้นเนี่ยเกาะกับหน้าแล้วซับความมันบนใบหน้านะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังทุบหน้าให้น้องอยู่นะคะ ทำการทุบหน้า ย้ำว่าทุบหน้าแล้วน้องเขาถามพี่สาวเขาว่า เจ๊เจ๊หนูคุ้มใช่ไหม เพราะหนูอะไรนะลูก
หน้าใหญ่ค่ะ <laughs>
หน้าใหญ่ค่ะนี่กูไม่ได้ทักนะคะ กูบอกว่าอิ่มเอิบนะคะ แต่น้องบอกหน้าใหญ่นะคะ ถามว่าคุ้มไหมเหรอ เราต้องทำแบบว่า ถ้าคนขี้เหนียวอะหนูนึกออกปะ หน้าเนี่ย มันจะทาแค่ตรงเนี้ย มันทาไม่ถึงกกหูลูก คนขี้เหนียวอะ
เหมือนใส่หน้ากาก
แล้วหนู เออ เหมือนใส่หน้ากาก แล้วปกติหนูทาไหมคะ
ไม่ได้แต่งหน้าค่ะ
อ๋อไม่ได้แต่งหน้า สรุปว่าโคตรขี้เหนียว <laughs> สรุปว่าโคตรขี้เหนียวนะคะ เอาไม่เป็นไรค่ะ เอาเป็นว่าความสวยของแต่ละคนเนี่ยอยู่ที่ความพึงพอใจในตัวของเราเอง เดี๋ยวพี่จะแลเงาดั้งให้หนูนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันชื้น เดี๋ยวหนูหายใจไม่สะดวกนะคะลูก อ่า หายใจคล่องขึ้นไหมลูก ที่ได้แค่แกนข้างเดียว <laughs> ยังไม่ลากไปอีกข้างหนึ่งเลยค่ะ อ่า ดูสิ หายใจคล่องขึ้นไหมคะ ไม่ตอบกูอีกนะคะ แสดงว่าการแต่งหน้าไม่เป็นผลค่ะนะคะ ลากมาเลยค่ะ แกนจมูกต้องมาค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าพี่ไม่ทาให้หนูอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวเขาเข้าใจว่าหนูหายใจกันทางผิวหนัง
หนูมีลูกค่ะ
อ๋อ หนูมีรูใช่ไหมคะ พี่ก็มีรูค่ะ <laughs>
ดูอะไร
เนี่ยเล่นกับกูแล้วไหมล่ะตอนแรกนั่งเงียบกิ๊บเลย <laughs> แต่งไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเองค่ะMadamPam แกงน้องหรือเปล่าคะยังไม่แกงค่ะ
นี่ยังเหรอ
ยังค่ะเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม เพิ่ <laughs> งเริ่มแป๊บหนึ่งรอก่อนกูเกลี่ยก่อนหน้าเราก็เหมือนโต๊ะจีนนะคะถ้าใส่แต่ผ้าปูโต๊ะอย่างเดียวมันก็ใหญ่ค่ะดังนั้นเราต้องเอาขาหมูยำสามกรอบนะคะเอ่อข้าวผัดหมูหยอง <laughs> ต้องมีนะคะ
แต่งเสร็จอิ่มเลย
เออแต่งเสร็จปุ๊บอิ่มเลยนะคะลูกนะคะเราก็ต้องจัดพื้นที่นะคะอ่าตอนนี้เราเพิ่งเอาข้าวผัดมาลงนะคะ <laughs> แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเนี่ยดูสิคะแค่ shading แค่เฉดจมูกเนี่ยน้องก็สวยขึ้นเป็นกองเลยเชื่อไหมคะเดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บพอน้องหันซ้ายปุ๊บดูกระจกเฮียนี่ใครอ่ะ ต้องตกใจนะคะปฏิกิริยาเฮียนี่ใครอ่ะอะไรอย่างนี้นะคะเพราะอะไรจำไม่ได้
หมายถึงในกระ หมายถึงในกระจกด้วยตรง
ในกระจกเห็นกูเนี่ย <laughs> ไม่ได้เห็นตัวเองนะเห็นกูเนี่ยในกระจกเหี้ยใครอ่ะอ่ะไม่เหมือนกันนะคะตอนนี้นี่แกนจมูกก็มาแล้วนะคะแม่ <laughs> สัตว์ซูมซะ <laughs> เอาซะรูจมูกเห็นชัดเลยเอาละค่ะสำหรับใครนะคะที่ตาค่อนข้างบวมนะคะเนื้อตาหนาอ่ะเอาเป็นว่าถ้าไม่ไปหาหมอก็ติดสติกเกอร์ตาสองชั้นนะคะเนี่ยเราก็ติดสติกเกอร์ไปแล้วใช่ไหมอ่ะคราวนี้เราใช้สีเนื้อ matte ค่ะ ทาไปที่เปลือกตานะคะทา base ทาตาไปก่อนนะคะแล้วใช้สีเนื้อ matte เป็นโทนน้ำตาลทาไปค่ะระเบิดเบ้าให้ฟุ้งขึ้นเพราะเนื้อที่เขาค่อนข้างเยอะนะคะเราก็ต้องจัดให้แบบว่า balance กันนิดนึงนะคะโดยการใช้สีน้ำตาลค่ะสีช็อกโกแลตนะคะเรามาฟังเสียงของเอ่อนักเรียน สามจุดเก้าแปด กันนิดนึงค่ะ
แปดห้าค่ะ
เอ่อ อะไรนะคะ
<laughs> แค่แปดห้าค่ะ ไม่ถึงเก้าแปด
อ่าสามสามจุดแปดห้านะคะช็อกโกแลตภาษาอังกฤษออกเสียงยังไงคะ
ช็อกโกแลต พี่เขาจะตบหนูแล้ว
<laughs> อะไรนะคะ
ช็อกโกแลต
เออช็อกโกแลต อยู่กับน้องนี่ถ้าเป็นกูนี่ต้องมีผัวฝรั่งแน่เลยอะช็อกโกแลต
ไม่ได้ค่ะ พี่ต้องอยู่กับพี่วิทย์ค่ะ
<laughs> อ้าว โอ้ ดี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 อ่ะอันนี้รู้จริง
ไม่ธรรมดา
อ่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาน่ารักที่สุดเลยค่ะลูกขอบคุณนะคะ อาปุ้ยช็อกโกแลตสิ
ขอบคุณน้องทำไมอ่ะ เตือนสติให้รู้ว่าต้องอยู่กับใครงั้นเหรอ
ใช่มึงอะช็อกโกแลตสิช็อกโกแลตช็อกโกแลตสิ
ช็อกโกแลต
อะไรนะ
ช็อกโกแลต
ไม่เอา
อะไรอีก
ส้มตำติดอยู่ในรูจมูกหรือไงจะได้ดูไงว่าเหมาะกับผัวฝรั่งหรือเปล่า
ก็ชอบอยู่เขาไม่ดูฉันหรอก
<laughs> ชอบอยู่ไม่ดูฉันหรอกนะภาษาไม่ใช่อุปสรรค
ภาษากาย
เอาภาษากาย language body language โอเคกว่าใช่ไหม
ยา
แย่นะเป็นไงล่ะพอเจอฝรั่งพูดอ๋อ welcome welcome เออ yeah โอ้ yeah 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 โอ้ yeah เนี่ยแค่นี้พอ
แถวไหนอย่างนั้นน่ะจะได้ไม่ไป
เอา เอาพลาดเหรอ อ่ะนะคะ ก็สรุปนี่เดี๋ยวใครก็ได้สอนปุ้ยนิดนึงนะคะ ตอนนี้ body language ของปุ้ยแบบว่าติดขัดนิดนึง
ให้แพ็กเกจไปเรียนได้ไหมคะ
ฮะ
ให้แพ็กเกจไปเรียนได้ไหม
ให้แพ็กเกจไปเรียนอุ้ยงานเยอะขนาดนี้จะมีเวลาเหรอคะ
ไปไปไปหมดอ่ะสองปีอ่ะ
คุณขานี่พูดไปอย่างนี้เนี่ย ปุ้ยคะ มีเวลาว่าง อ๋อคิวเต็มแล้ว
เดี๋ยวคิวอะไร
คิวทำผมเต็ม แต่งหน้าทำผมเต็ม โทรไปเนี่ยนัดยากมากคิวทอง
อย่าอย่า
เนี่ย เก็บคนอื่นเท่าไหร่ห้าร้อยเก็บกูสองพันแรง
แกง
เป็นไงล่ะ ให้เยอะกว่าก็ไม่มา ให้เยอะกว่าก็ไม่มาปาดหน้าแล้ว ปุ้ยเอาไหมให้สามพันไม่มา
ไป
ยิง
ไป
งานเยอะ
เดี๋ยวขอเคลียร์คิวเก่าก่อน
ก่อนเคลียร์คิวก่อนนะคะ เรื่องของเรื่องคือ
เห็นแก่เงิน
แบบว่า เราไม่เข้าใจเลยอะแบบว่าพอเวลาถามปุ้ยมาเถอะไม่ว่าง รับงานด้วยแล้ว <laughs> เนี่ยงานเยอะรับงานด้วยแล้วหนูเชื่อปะล่ะนี่กว่าหนูจะได้นะ คิวพี่เนี่ยว่าคิวยากนะอีสัตว์นี่คิวยากกว่าพี่นะฮะ
อย่า อย่าเก่ง
ไม่ได้แกล้งนี่พูดเรื่องจริงนะคะท่านผู้ชมขาต้องเข้าใจนะคะ
ไม่
นิดหนึ่งนะคะ คนก็คิวทองไม่ค่อยมีเวลาให้นะคะ โอเค
ใช่คิวทองเหรอปกติเธอไม่ได้เรียกฉันคิวทอง
โอ้
เธอเรียกอะไร
จำไม่ได้
อย่ามา
<laughs> ปุ้ยเนี่ยเป็นคนที่คิวยาวมาก
ไม่
ตั้งแต่ออกช่อง MadamPam เนี่ยคิวยาว
อย่ามา
ยาวกว่ารถไฟฟ้ารอบประเทศ
สาธุ
แน่แน่แน่สาธุนะจ๊ะ
อวยพรฉันเหรอ
อวยพร
ฉันรับพรเลย
เนี่ยงานเงินเนี่ยถามปุ้ยช่วยงานหน่อยสิ ฉันไม่ว่าง
ไปมาแต่งหน้าอย่ามา
อีดอกเล่นตัว
แค่ไม่กี่วันหรอก
อย่าตอแหล
ที่เหลือฉันก็เอาหมด
หยุดอย่าตอแหล
เป็นอะไรเนี่ย
<laughs> อย่าตอแหล
เดี๋ยวพาไปกินข้าวไม่ต้องหงุดหงิด เธอจ่ายนะ
อืม อ่าพากูไปกินข้าวแต่ให้กูจ่าย เพื่อ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็ระเบิดเบ้าตาให้น้องเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะท่านผู้ชมดูนะคะ ตาโตขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
โต
โตใช่ไหมคะน้องคะ
โอ้
เบาๆ <laughs> เดี๋ยวลูกตาหลุดออกมานะคะอ่ะเราเขียนหลอกลวงประชาชนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มองขึ้นด้านบนค่ะอ่ะเราก็เขียนตาให้แบบว่าไม่ไม่ได้ชิดกับขอบตาจริงมากนะคะ ล้ำออกมานิดนึงเพราะว่าเนื้อที่บนหน้าของน้องเขาเนี่ยค่อนข้างเหลือเยอะนะคะ เราก็ต้องแต้มให้แบบว่าเยอะนิดนึงนะคะ ระเบิดตาไปเลยค่ะ แล้วหลายคนบอกว่าเอา MadamPam คะแล้วถ้าเกิดว่าอยากได้แบบ feel เกาหลงเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ค่ะ แต่ไม่น่าจะรอด <laughs> นะคะ แต่งอะไรก็ได้ที่เรารอดดีกว่านะคะ แล้วถามว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยให้ปุ้ยเนี่ยทำผมเนี่ยบอกอุ้ยเอาแบบอลังการเอาใหญ่ๆเลยนะคะ
อะไรใหญ่
ผม ให้ใหญ่กว่าหน้าน่ะ ได้ยินไหม
อืม
ใหญ่กว่าหน้า
อะไร
ผมเอา feel แบบว่าสวยเหมือนป้าแตน
ว้าย
<laughs> แต่งหน้าให้สวยเหมือนดาราคนดังถามสวยเหมือนใครสวยเหมือนป้าแตนหรือหนูจะเอาลุงพลดีลูก
อืมได้แล้วค่ะ
<laughs> ได้เหรอคะอ่าปัตเตเลียนไถหัว <laughs> สงสารน้อง รับบทแกงแล้วอีกหนึ่งนะคะท่านผู้ชมขาครั้งนี้ยังเขียนไม่เสร็จนะคะอ่าเราจะมีช่วงๆกับลินหุ้ยเนี่ยเป็นไอดอลนะคะในการแต่งหน้าในวันนี้ค่ะเติมไปก่อนค่ะเดี๋ยวก็อ่อนแล้วค่ะนะคะ
น้องอ้อมครับเคยเจอช่างแต่งหน้าพันนี้มาก่อนไหมครับ
ยังค่ะ
ยังค่ะ
<laughs> คนคนแรกค่ะ
คนแรกค่ะนะคะจบข่าวค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาปัดมาสคาร่าให้น้องเขานะคะช่วงนี้เนี่ยมันเป็นฤดูที่แบบว่านักศึกษาเนี่ยเขาก็รับปริญญากันค่อนข้างเยอะถามว่าน้องเขาได้คิวMadamPamมาได้อย่างไรนะคะเราจะบอกไว้เลยค่ะน้องเขารู้ตัวปุ๊บเนี่ยรีบจองปั๊บก่อนที่MadamPamเนี่ยจะไม่มีคิวให้เพราะทุกวันนี้เนี่ยรับงานแค่คิวเดียวถามว่าเพราะอะไรคนเยอะเหรอคะอ๋อเปล่าค่ะไม่มีใครจ้างนะคะ <laughs> และคิวที่ว่ายากกว่านั้นคืออะไรคะ
เอาอีกแล้ว
ปุ้ยนะคะปุ้ยเขางานเยอะนะคะเขามักจะเทเราตลอดเลยนะคะท่านผู้ชมขาดังนั้นนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่แบบว่า <laughs> ใครนะคะที่แบบว่าอยากได้คิวงานเนี่ยเงินซื้อปุ้ยไม่ได้จริงๆค่ะ
ได้ค่ะ ถ้ามากพอ
ถ้ามากพออีสัตว์กูทุ่มให้
ใช่ค่ะ
สองพัน แล้วมึงยังบอกว่าเรื่องมากอีกนะ
ยังไม่ได้พูดสักคำเลย
นะคะดังนั้นนะคะทุกคนขาเวลาไปไหนเนี่ยตอนนี้เขาดังแล้วไงพอไปไหนปุ๊บเนี่ยจะมีคนทักบอกนี่ใช่ปุ้ยไหมคะที่ไปกับMadamPamวะค่ะ <laughs> เจ้าสาวจำได้เนี่ย
โอ้ดีจัง
โอ้แล้วถามว่าอุ้ยทักแล้วรู้สึกเป็นเกียรติไหมจะได้ทิปเพิ่มไหมอืมเท่าเดิม <laughs> ฮะ
แต่เจ๊ปุ้ยงานเยอะจริงนะเพราะฉะนั้นใครที่จะจองเจ๊ปุ้ยนะครับเจ๊ปุ้ยไหวทีนู่นเลยปีหกห้าไม่ต้อง
โอ้งานเยอะ
ไม่ไม่
โทรมาจอง
ใช่คิวเขา
พี่ เดือนหน้าก็โล่งแล้ว
อ๋อ เดือนหน้าโล่งแล้วเออนะคะ
รีบลงคิวเร็วๆเธอน่ะ
อารีบลงคิวนะคะ
เธอน่ะ
กูให้คิวยาวถึงปีหน้าเลยเลย <laughs> เซ็นเซอร์นะคะนะคะอ่ะดูนะคะอ่ะตอนนี้เนี่ยเราระเบิดเบ้าให้น้องเขาแล้วนะคะอ่ะใส่แกนจมูกแสงสว่างนิดนึงค่ะแล้วเดี๋ยวตามด้วยไฮไลท์นาเนียค่ะแต่งปุ๊บเป็นสิงโตปั๊บ <laughs> นะคะไม่ต้องห่วงค่ะเนื้อที่เรามีอีกเยอะค่ะเราเติมได้ไม่ยั้งนะคะไม่ต้องห่วงเครื่องสำอางจะหมดค่ะเราจะแต่งหน้าไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะเต็มเนื้อที่นะคะอ่ะเราสู้ค่ะฮะ
พอตรงนี้ไม่พอหันไปเติมตัวเอง
ลามมาตรงนี้ <laughs> เติมตัวเอง นะคะเราจะจัดให้เต็มค่ะวันนี้เราจัดเต็มนะคะนี่แค่ปัดมาสคาร่านะคะโอ้ย ดึงจนน้องตาเหลือกเลยนะ เหมือนหมาชิสุน่ะ ที่บ้านกูดิดึงจนตาเหลือกเลย <laughs> บอกรัดแน่นๆเดี๋ยวหลุดหันไปดูอีกทีน้องตาเหลือง
เดี๋ยวก่อน
ฮะ น้องเขาไม่ได้ request บอกว่าเออพี่ปุ้ยคะขอแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่ะอีปุ้ยล้างจนแบบว่าน้องตาเหลือกแล้วนะคะ
เดี๋ยว
อันนี้คือเทคนิคตาโตนะคะไม่ได้พอสกอตเทปค่ะ
เบิกเนตรให้น้อง
เบิกเนตรให้น้องทำพิธีเบิกเนตรนะคะดังนั้นค่ะถ้าใครอยากตาโตนะคะจ้างปุ้ยค่ะ
จ้างปุยค่ะ รู้เลย
รู้เลยนะคะจบข่าว
รู้สคริปต์เลย
แต่คิวเต็มอีกสามปีเพราะฉะนั้น
อย่ามาเก่ง
อย่ามาแกงนะคะพอโทรหาปุ้ยปุ้ยวันนี้ว่างไหมอืมฉันรับงานไว้แล้วอ่ะอุ้ยเจ้าสาวเช้าเที่ยงอ่ะ
วันอื่นก็มีไหม
วันอื่นก็มีอ่ะอีมันไม่ใช่วันดีอ่ะต้องรอคิวมึงว่าอ่าท่านผู้ชมคะถ้าวันไหนนะคะติดต่อปุ้ยไปแล้วปุ้ยบอกไม่ว่างอ๋อเลื่อนวันนะคะเวลาวันแต่งงานนะคะให้เลื่อนวันค่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ เคยมีนะ
นะคะอย่าเอาเลิกดี
เคยมีนะ
เคยมีว่า
เจ้าสาวไม่แต่งงานหาช่างไม่ได้เขาก็เลื่อนไปอย่างนั้นแหละเป็นปีอ่ะ
หนูเชื่อไหมลูก
มี
มีจริงเหรอ
เขาเขาเขารอพี่ปุ้ยเหรอคะ
อืม
ใช่เขารอพี่ปุ้ย
ไม่เขาไม่ได้รอพี่แต่รอช่างจริงๆ
อย่าตอแหล อ่ะรอช่างแหมทำอย่างกับกูเป็นน้องฉัด
ฉันลงมาไป
<laughs> หล่อนนะโชคดีนี่คืออะไรรู้ป่ะของฉันเนี่ยเขาเลื่อนเลื่อนงานตั้งแต่ปีนี้เนี่ยแต่งมีนา
ไปเจอเขาพอดี ไอ้โควิดไง
ก็โควิดไงผัวอยู่ต่างประเทศ <laughs> แต่งงานไม่ได้เขาก็เลื่อนไปก่อนไม่เป็นไรค่ะเราก็จะย้อนเลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองแต่งหน้าร้องแต่ตอนนี้เลย
เลื่อนไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง
แต่งปีหน้าค่ะสรุปไม่เป็นไรนะคะเจ้าสาวMadamPam MadamPam สู้ค่ะพอเลื่อนไปอย่านานเกินนะคะเดี๋ยวแก่มือสั่นแล้วทำงานไม่ไหวนะคะเพราะทุกวันนี้เนี่ยรับแค่วันละหนึ่งคิวค่ะเพราะอะไรคะตื่นไม่ไหวค่ะคุณหมอเจ๋บอกว่าให้พักผ่อนเยอะๆนะคะเพราะว่าถ้าตอนนี้เนี่ยMadamPam ยังไหวแต่ดูท่าปีหน้าMadamPam ไม่น่าจะไหวแล้วนะคะดูจากสังขารนะคะ
สภาพตอน
สภาพตอนนี้บอกไม่ไหวแล้วนะคะอ่ะเราเขียนคิ้วให้น้องเขานิดหนึ่งนะคะความเป็นเศรษฐีนีจงมา และหนูเรียนจบแล้วหนูจะไปทำอะไรต่อคะ
พี่อย่ายุ่งกับหนูค่ะ
สืบทอด อ๋อคนรู้อย่าเสือก <laughs> อ่ะสรุปหนูจะไปรับช่วงต่อกิจการที่บ้านหรือยังไงดีคะ
อืมยังไม่ทราบเลยค่ะ
ยังไม่ทราบค่ะไม่ต้องรีบนะคะหนูยังไม่รีบเลยค่ะพี่อย่าเสือก <laughs> เอาล่ะตอนนี้เนี่ยถามว่าการเขียนคิ้วหนาการเขียนคิ้วบางมันแตกต่างกันอย่างไรอ่ะหลายคนบอกว่าMadamPamเขียนคิ้วบางน่าจะดีกว่าอีสัตว์หน้าผากกูเหลือเยอะนะคะก็เหมือนน้องเขาเช่นเดียวกันก็หน้าผากก็ค่อนข้างแบบมีเนื้อที่นะคะการเขียนคิ้วให้หนาหน่อยเนี่ยน้องก็จะดูเด็กแต่ตอนนี้เนี่ยเป็นลุคของแม่เรา <laughs> ยังไม่เป็นเด็กนะคะต้องมีความน่าเชื่อถือนิดนึงอ่ะแล้วเราก็จะใช้มาสคาร่าคิ้วปัดหัวคิ้วให้ฟุ้งอ่ะดูนะคะอันนี้คือก่อนเขียนอันนี้คือหลังเขียนนะคะ อ่ะเราจะปัดนิดนึงเพราะว่าน้องเขามีเนื้อที่เยอะนะคะ มีขนคิ้วเยอะมีขนคิ้วเยอะพูดผิดเดี๋ยวโดนตบแน่เลยนะคะปัดไปอย่างนี้จะได้แบบว่าเป็นเส้นขนที่อุยนะคะปุยกับนะคะ <laughs> รอดแล้วนะคะจบข่าวค่ะ ทำไปทำมาเพิ่งนึกออกคุณขา
ครับ
ลืมถามน้องว่าชอบสีอะไร กูแต่งให้จะเสร็จแล้ว <laughs> หนูชอบสีอะไรคะลูก <laughs> อย่าถามค่ะแต่งเสร็จแล้วพี่อย่าถามค่ะจบข่าวนะคะรู้เรื่อง เอาละค่ะตอนนี้เนี่ยเราก็แต่งหน้าน้องก็เสร็จแล้วดูซิว่าน้องจะอุทานว่าอย่างไรนะคะพร้อมดูกระจกไหมคะน้องทำหน้าทำตาแบบว่าสะดุ้งมากเลยนะคะถ้าเกิดใครจำหน้าน้องไม่ได้นะคะกรุณากรอกลับไปที่ต้นคลิปค่ะ พร้อมไหมคะ ถือสิคะ <laughs> ถือค่ะแล้วดูค่ะ เป็นไงบ้างคะ ไม่ได้รับคำตอบจากหมายเลขที่ท่านเรียก เงียบเลยนะคะท่านผู้ชมเป็นคนตัดสินแล้วกันค่ะว่าสวยหรือไม่สวยถ้าน้องไม่ชอบเดี๋ยวน้องเขาก็ไปล้างหน้านะคะเออได้เท่านี้แหละนะคะเปลี่ยนชุดไหมคะ ค่ะนะคะไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกเลยนะคะแต่ถามว่าสวยไหมทางนู้นบอกว่าไงคะ
สวยค่ะ
สวยค่ะนะคะอันนั้นแต่งหน้าพร้อมเข้ากล้องค่ะเมื่อตะกี้ไม่ยอมถ่ายเพราะอะไร ยังไม่เสร็จไม่มีคิ้วอ่า เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราต้องรีบปล่อยน้องไปสู่โรงเรียนมหาลัยแล้ว
มหาลัย
มหาลัยมหาลัยมหาลัยอ่ะเราจะบอกว่าวันนี้นะคะขอขอบคุณน้องอ้อมมากๆเลยนะคะที่ยอมแต่งหน้านั่งนิ่งๆให้พี่แต่งหน้าไม่พูดมากนะคะไม่แย่งพี่พูดนะคะคราวหลังถ้าเกิดว่าหนูจะจ้างพี่แต่งอีกในปริญญาเอกเนี่ยหนูเพิ่ม ห้าพัน นะคะแล้วเดี๋ยวพี่จะหยุดพูด <laughs> เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะคะใครจำหน้าน้องอ้อมไม่ได้กลับไปดูต้นคลิปนะคะและเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายและอย่าลืมนะคะใครที่รู้ตัวว่าอยากจะนัดคิวปุ้ยค่ะนัดล่วงหน้าค่ะหนึ่งปีค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ